ธัมเมกขสถุปเป็นสถานที่แสดงธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ได้มาแสดงธรรมก็จึงได้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ที่ตรงนี้ ฉะนั้นที่ตรงนี้จึงเป็นสถานที่ปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำปาสาพุทธองค์ เมืองปฐมวงศ์บาสกเมืองปฐมโศกเผยแผ่พุทธศาสนาเมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธสัญจรเมืองนครแห่งอารยธรรม หลังจากพุทธศาสนามี เศรษฐีคหบดี ประชาชนทั้งหลายได้มาสร้าง วัดขึ้นมาก็มีพระสงฆ์ เกิดขึ้นมากมาย หลังจากนั้นมาก็มี ยุคประมาณพ.ศ. 235 พระเจ้าโศกมหาราชก็ได้มา ธรรมยาตรา แล้วก็ได้มีพระโมคคัลลีบุตติสเถระพระอรหันต์มากมายได้ติดตามมา ก็จึงได้รู้ ว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นสถานที่แสดงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าโศกมหาราชจึงสร้างสถูป ธัมเมกขสถูปขึ้นเป็นธรรมะเป็นสถูปเพื่อเห็นธรรม ดังนั้นที่บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวันนี้จึงมีธัมเมกขสถูปมีสถูป ที่ เยอะแยะมากมายที่อยู่ในบริเวณฉะนั้นเราไปก็จะได้เห็นได้เข้าใจความ ยิ่งใหญ่เจริญในพุทธศาสนา แล้วก็มี ธรรมะที่ จารึกไว้ ตามที่ต่างๆแล้วก็ ยังมีเสาอโศกที่ปรากฏอยู่ แล้วก็ยังมี <coughs> พุทธรูปที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ นั้นเราก็จะถือว่าเราเป็น ลูกของพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นพุทธะผู้ปฏิบัติตามได้รู้แจ้งเห็นจริง ที่พระองค์นั้นได้แสดงอริยมรรคมีองค์8ในสถานที่ตรงนี้ ข้างในก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ ที่ในธัมเมกขสถูปฉะนั้นเมื่อเราได้ไปบูชาสักการะก็ถือว่า เป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลได้เข้าใกล้พระพุทธองค์ ยิ่งเราได้รู้แจ้งเห็นจริงรู้ยิ่งเห็นตามตามธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะได้ยิ่งได้ความเป็นธาตุแท้ คือความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในธรรมะที่พระองค์นั้น ได้แสดง ในธรรมที่ธัมเมกขสถูปแห่งนี้ แล้วก็เราก็จะได้เห็น มูลคันธกุฎีของพุทธองค์ที่ เจ้าโศกมหาราชสร้างไว้ ให้เราได้ไปรำลึกถึงได้ไปบูชา นำพาสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแก่ชีวิต ปฏิบัติใน มรรคมีองค์8ที่เป็นความจริงแห่งชีวิต สุขเบื้องต้น แล้วก็สุขในท่ามกลาง แล้วก็สุขในที่สุดก็คือพระนิพพาน นั้นเราก็พยายาม ปฏิบัติ ให้ได้ สมที่พระองค์ฝากไว้